มิ้นต์ ชาลิดา ว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปหลังรับช่อดอกไม้จากเจ้าสาวป้ายแดงใหม่ดาวิกาภาพน่ารักมาก นางเอกสาวใหม่ดาวิกาเข้าพิธีแต่งงานกับเต๋อฉันทวิชช์ไปเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมาท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกกลางขุนเขา เป็นงานที่เรียบแต่หรูและถูกจัดขึ้นภายในเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยความหมายกลิ่นอายความรักอบอวลเต็มพื้นที่ มีสองครอบครัวเพื่อนสนิทร่วมอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวอย่างอบอุ่น และไฮไลท์ของงานก็คือเจ้าสาวนั้นได้โยนช่อดอกไม้ให้กับสาวๆที่มาร่วมอวยพรเป็นสักขีพยานความรัก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนางเอกสาวมิ้นต์ ชาลิดา เป็นเพื่อนเจ้าสาวให้กับใหม่ดาวิกา และเธอนั้นก็คือคนที่รับช่อดอกไม้ ซึ่งตามความหมายและความเชื่อนั้นก็คือได้เป็นเจ้าสาวคนต่อไป งานนี้ได้เห็นรอยยิ้มอบอุ่นของแฟนหนุ่มภูผาเตชะณรงค์ที่ยืนอยู่เคียงข้าง จับตาดูคู่รักมาราธอนคู่นี้ได้เลยค่ะ อาจมีเซอร์ไพรส์ในเร็วๆนี้หรือเปล่า ร่วมแสดงความยินดีกับใหม่และเต๋อด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ